Gain 150 shields in different matches เพื่อนๆจะต้องไปเพิ่มเกราะให้ได้ตาละ 150 หน่วยจำนวนทั้งหมด 3 ตา เพื่อนๆจะเพิ่มด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยตัวอย่างใส่มาที่ปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ แล้วก็ซื้อเกราะค่ะ บางที่จะเป็นเกราะเล็ก บางที่จะเป็นเกราะใหญ่ ถ้าเกราะเล็กก็จะเพิ่มได้แค่ 50 จากนั้นทำยังไงก็ได้ให้เราเกราะรถนะคะ ใช้การทุบไอหัวจ่ายน้ำมันให้มันระเบิดนะคะ แล้วก็เข้าไปอีกทีนึงค่ะ โอเค ตอนนี้เลือดจะหมดตัวแล้วค่ะ พอทีนี้เราเกราะรถแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถเติมเกราะต่อได้ เติมให้ถึง 150 หน่วยนะคะ จะใช้เป็นเกราะเล็กแล้วก็ใช้เกราะใหญ่เติมก็ได้แล้วแต่ แต่พอดีที่ปั๊มเนี้ยที่ทรายมาทำมันจะมีแต่เกราะใหญ่ขายนะคะ ก็เลยซื้อเกราะใหญ่มา2อัน จริงๆกลับไปซื้ออีกก็ได้ แต่ว่าเปลืองใช่ไหมคะ ทุบอันนี้เสร็จแล้วก็ปาชักสเปชต่อนะคะ ก็จะได้ 150 หน่วยรวม ทำแบบนี้ 3 ตาค่ะ